อัน
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พากันออก ออกเตาเด้อมื้อนี้พากันออกหน้าโคกเนาะ ขี่รถอีแตน แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ไปขวัดถ่านเนาะ
คนน้อยก็ไปนำ
<laughs> ยิ้มยิ้มเยอะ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  <laughs> เยอะเยอะเยอะแห้งแห้ง เยอะดูเยอะดู
เยอะไว้
เยอะแห้งแห้งลูกเยอะแห้งแห้ง
เยอะนะแม่
ป้าขันจองก็ไม่ได้เอาเนาะ
อืม
ลืมเอาขันจอง
กลับลีแล้ว
ลืมเอาขันจอง มีมังโม่น้ำหน่วยหนึ่ง เออ
อ๋อไปตลาดรักตามได้ไข่ตาม
ออกหน้า เยอะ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 เบรกนะแม่ โอ้โอ้ เบรกไปอยู่ เอ้าเอ้า ไปเลยเลย
ไม่ไม่สั่น คาตีน
เบรกไปอยู่เบรกไปอยู่ เบรกไปอยู่ บักหำ ฮอดแล้ว ฮอดหน้าแล้ว
ขี่เอาเกิบนี่ย่างเป็นฮะ
ลงทำไม
ลงแม่บักน้อยๆลงแม่
ขี่เกิบหัน ไว้แม่ให้ขี่เกิบ
นี่ถือ
ลงเรือบักน้อย
เครื่องมือหาปลานะพี่น้องเอ้ย และน้องนาเฮานี่แหละ
มาใส่เกิบให้มาเบื้องนี้พี่ เบื้องนี้ก่อน
พ่อว่า
ว่าจะควัด
ส่วนเตาเฮาหักก็ขวัดวานนี่เนาะ ยังบ่ทันลงซ้ำพ่อยังแล่นไปเวียกทางอื่นอยู่ ตัดพื้นไหมฮะก็ได้หน่อยเดียวนะคะ ไทเกิบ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  เกิบก็ขาดเบิดเลย เกิบคู่หนึ่งเสียข้างหนึ่ง
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
นี่ก็เกิบ
อยู่ในน้ำปักตีน
ป้าป้าป้าลูกป้า ป้า เก็บถ่านพี่น้อง หาก็ได้ สิบสอบบ่ หาก็ได้สิบสอบ สอบถ่านพี่น้องไม่รวมไม่รวม รวมมิดเนาะมีแต่ไม่ดิบด้วยนี่ นี่ ไม่ดิบไม่ตาย ไม้รวม ได้จากสอบเด้ของคุณยาย ของข่อยส่วนของข่อยขวัดเมื่อวานนี้ ได้ทานสิบสอบตาโปก <laughs> ยังบ่ทันได้ลง ก็เดี๋ยวสิได้ลงมือนี้บ่ได้ลงอีกเลย พอแล้ว สามสิบ พันกีบ ห้าสิบบาทสอบหนึ่ง บไดิแพงบไดิเพิงเพียง ทานก็ได้ เบิ่งเห็ดจน อาดำ โอ้กำลังขึ้นเขากำลังสิมีหนวด <laughs> ยิบแล้วแหละพี่น้องสอง สี่หกแปด เท่าไหร่เลย สิบสิบสองสิบสามสอบพี่น้องได้สิบสาม ตอนแรกคิดว่าสิได้บหลายได้สิบสามสอบ เอาขึ้นแล้วแล้วก็ลงต่ออีกพี่น้องวันนี้ เอาพื้นลงต่อเลย โก้ยแดดฮ้อนได้ไปหาอยู่หากินอีกพี่น้อง พักเที่ยงกันเนาะ ไป ไปหาสอนต่ออีกพี่น้องหากินเที่ยงไปเด้อ เอา
เก่า
กระทั่งนั่นแหละ หา อาหารกินเที่ยงก่อนลูกชายพวกลูกชายกำลังนอนเนาะไป ไปพี่น้องไปอุ้ย ปลาซิวหยุบหยุบอยู่
ไปเด้ขาน
รถพ่อบักนวันเลยนะ
นี่เหรอ
เออ
แก้ท่านนะ
จักแล้ว น้ำมันตื้นแห้งเลยพี่น้อง ซ่อนสิบ่ได้บ่ปลาดุกมาได้ ปลาจ้วย อยู่สลามก่อนพี่น้อง ยันเหยียบปลาดุกเท่านั้นเลย บ่เป่าเหยียบยังไห้กากมือนะ
มากอาบน้ำ
ฮ้อนแห้ง ฮ้อนแห้งว่ะ
ตอนนี้ก็ลงสั่น <laughs> ตอนนี้ก็ลงสอนแล้วเนาะพี่น้อง
ตื้นอยู่มัน กว้างโอ้ไม่พอ
ได้บ่
เห็นเห็นเห็น
ไปแล้ว
ออก
มันเข่าหูห้อยตี
ได้ บิ๊ก เอาไปอีก
เด้เป็นหยังขาดไว้นั่นน่ะ
อย่า ถึงอย่าเท่านั้น
ไปกินปิ้งปลาเลยเนาะ
ไปบุกบิ๊กเขาแย้ง
ได้บ่
บ่เห็นประตูปะ ตอนช่าง
บ่ได้
อืม
เจ้าก็สิส่งกับเจ้า
อย่าเด้อ อย่าได้ แม่งเอาก่อนแล้ว โอ้ไม่
ได้บ่
คนตื่นสิ เอาดู
ได้เลย
เออกูเห็นประตู อย่าได้ ว้าวว้าว ตัวนั้น ไม่ตอบเลย
บ่ได้ดอก ได้บ่
อะไรนี่ประกอบ
ขอใหญ่นะ
นี่
นี่ค่ะ
นี่
ตัวเดียว ตัวเดียวก็หรอ
อีก
คอนลงอยู่เนาะ มันอยู่ในคอนตึกเอา
อยู่แถวแคมบ่จัก
อย่าเด้อ คือไม่ใช่พ่อแม่
ได้บ่เนาะ ได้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 
โด
สอง ตัวหนึ่ง
โอ้ย
ปืนบุกรถปลาดุกยังมีอยู่
เอา ให้ไปดู
เด้ฮะ
ก็ปลาดุกเบาๆ คุณจิ้น
เขาว่าอยู่เขาคืออยากเห็นปลาขาว
ได้เลยล่างเนาะ
ช่างดูขึ้น
ฮะ
ช่างไปขึ้นขึ้นได้
มันอยู่ในกระบอกแบกที่เข้า แต่ตอนเป็นแห้งแล้วเลย ถึงผ้า ครับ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 
ยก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 
นี่
นี่ไอ้ปลาดุกตัวนั้นเออ
ออกตัวนึง
เอาแล้วหูขาดแล้วเนาะพ่อ
เดี๋ยวขึ้นมา
ขึ้น โอ้ยเป็นทางกองใหม่ งอกขึ้นขึ้นขึ้น อ่ะผ่านก็ไหม้ไปเลยฮะ โอ้ย แง่ก็ได้
ได้ไปลูกตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นเป้าไหม พูดไปพูดเออ
เอาแล้วเหยียบเหยียบเนี่ย
หักได้ไหมเงี้ยงมันฮะ
เดี๋ยวได้นะอันเปื้อนบอกเอาขึ้นไป
หักได้ไหมเงี้ยงมันฮะ
เอาก็ ไม่ใช่
เดี๋ยวเอามัน เอฟเอฟเอฟเพิ่นเบาปลาดุกเพิ่น
โอ้ดินเลย
แล้วมันชุบขันดินเนี่ยค่ะ
ลงบ่ได้ตีเพิ่น
เปื้อนเยอะเยอะ
เอามือจะเดือ
อืม
มันมือบ่
หมื่นแฮะ
หักเงี่ยงมันเนาะ
ฮะกระดุกเน็ต มันบ่รอดออกทางตาแห่แล้ว
บ่ได้พี่น้องซ่อนบ่ได้ปลาหามีแต่มันบ่ได้เนาะ ได้ปลาขอน้อยตัวหนึงปลาดุกน้อยตัวหนึง เหยียบรวยๆรวยๆอยู่ตอนฮือใหม่ฮะ ฮือฉลาม ซ่อนแล้วบ่ได้
เนาะตัดนี่แหละก็ตัดกันเมื่อทางนี้ก็รอเนาะตัด
ก็ บ่ได้จ้อยอ้าย
แต่นั้นหลอกกว่านะดิ
อืมใช่ย่อง
กินข้าวกับอะไรอ่ะบัดนี้
ไปก็ย่องย่องเอง เออ
คนผีบ้าย่องตัวเองนะคนผีบ้า คนดีใช่เขาจะย่องตัวเอง ไปพี่น้องพักผ่อนบัดนี้
สวยเอามา
และ
สวยเอามา
กินข้าวกับช่าง
เป็นห้าวหลาย
จังหน่อยก็เมื่อแหละพี่น้องเนาะ
เอาเลยแม่
มันไม่ได้มันไม่ได้คันตึกเอาสิได้อยู่คันตึก
โอ้ย
อันนี้
เตรียมถ้วยมันมาคักไว้ใส่ปลาคักๆมันๆเรา
สอนเอา อืมเธอเด้าเขาได้เดี๋ยวพ่อมันจังสวยเป็นน้ำอีแม่
โอ้ยไปสิเว้าเป้าให้เว้าเอง
ฮะ เนื้อ ไว้กินข้าวก่อนจังเลย
อ่ะ กินแล้ว จำเจียวหมกเพชรนั่นแหละจำแล้วกับมึง ปลาปิ้งเช้านี่น้อยเดียวนะ กินขึ้นราคาหนึ่งเนี่ย
ถือถ้วยมาใส่ปลาคักเลย และบอกย่อไปก่อน
เนาะ
เห็นปลาก่อนจะไม่เอาถ้วยพนาครับ
นายแน่ทำตื่นนะคะ เอาไม่ตื่นอีก
ก็คือจะ
มากินเตะเอา
ว่าว่า
กินข้าวกันนะครับทุกคน
อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
จำเจ้าพริกแซ่บกว่า
ตั้งใจว่าสอนเอากุ้งก้อย
โอ้ย
ตั้งใจสอนกุ้งก้อยผู้ไปสอนอยู่นา
ว่าไปก่อน
เอาไปสอนอยู่หน้าเขาตัวนี้มันยังได้กว่า กุ้งเขาได้อยู่
มันจะหัวกหลอก
ชื่อว่า
อ้าวคือกินกันเนี่ย
เป็นปลา
โอ้โห กินหัวปลากหวานนะ
ปลาเป็นปลา
เป็นผู้แห่มา
อื่นมาเนี่ย
เจ้าพริกกับเพชร ว่าบ้านนี่
ข้าว
เธอมาผิดเนาะเผ็ดละ ตี
มันบริเวณเจลน้ำตาล
โม
กินยาเชื่อช่วย
ฮัลโหลบี้ ข่าวเด้อ
เดี๋ยวทำน้อยกินข้าวเด้อ
มันตาเขาเมาอยู่
คือเครื่องมาครบคือบ่ ไม่ไหวสอบมันบ่ได้ คำว่าน้ำมันบก
ได้ก็ให้แต่ห่างๆเนาะ
หืม
เอานี้ปนระเบิด
ได้
ห่างๆนั่นเหรอ
ไม่ไม่หล่นไปเลย
ต้นไม้เล่นมา
ยังเขาทำอยู่
นี่ก็ตีนดำของถูกผัก
วางใส่ตีนให้
ดูแล้วเป็นฉัน
ไปฟังมึงกินข้าวไปทำ
มันก็
ของเครื่องโม่
ไม่ใช่
อืม อืม
มันส่งเรื่องกูอีก
ให้เราไว้นะฮะ
แรงมันกินแล้ว
เอามันนะ
ก็ปาดกินใจมันนะ
มันเห็นเลยนะ
เขากินไปทางนั้น
ผักมีรอบตัว
คือแห้งไป เอาไปแห้ง ทำไมมันอ้อยออกมาก็ได้ นี่มันคือ
อะไรเลย ปานว่าจะ
มันที่นะมัน มันอยู่ในคอบุกเลยทอดมันอยู่เทิง
เอาชิวได้
เมืองลอง
ก็แล้วแต่คือ ที่หลายอยู่ไปเสียของประเทศเนาะ
นั่นแหละ มาตึกกับพอได้กิน เดี๋ยวพี่ก็เรียกว่าสิแซ่บโอ้ย โอเค
เบิ้ลแก้วเผ็ดนะ
ยังแซ่บเฮ้ยลอก เอามาเข้าเนี่ย ครับครับ
อ่ะ โอ้ โห
มันโค